โอเคครับก็วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการพักผ่อนของ การพักผ่อนหลังจากที่เราเหนื่อยจากการฝึกซ้อมพวกลูกลิงสองตัวนะครับผม
ไปไม่มีคนตาม
เดี๋ยว
FC เราหน้าเว้ย
ชื่อกิจกรรมอะไรนะเฟิร์ส
กิจกรรมเสริมทักษะการ
ทุยเอาให้เรียบร้อย
มันเป็นคำพูดแล้วมันเอามาล้อดูดิ
แป๊บนึงอะไรวะ
แบบ
วิชานันทนาการเสริมทักษะอ๋อนี่รู้แล้ว วิชานันทนาการเสริมสร้างทักษะการยิง
อ๋อเป็นช่วงพักนะเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม
เหมือนพวกขี้เหล้าเลย
งูงี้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 
อ๋อเพลงเพอเจอป่ะ
งูงูงี้งูงี้งูงี้
โอ้ยร้องแข่ง โอ้เหนื่อย
งูงี้งูงี้งูงี้
งูงี้งูงี้งูงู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 งี้หัวละกู งงงงง
งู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 งี้
คนเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมบัญชาการนะหลังจากที่แบบเราพาเด็กสองคนไปปล่อยเข้าค่าย
งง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 
ตั้งแต่เจอเธอใจก็คอยเพ้อ
เอ้ยเวลาเข้าค่ายนี่มันจะไปเรียกว่าอะไรวะกิจกรรมรอบกองไฟใช่เหรอ
ใช่
เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกล
งูงี้งู
ๆนาคือความฝันคนที่เรานั้นอยากเพ้อละเมอบ่อยๆแต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยจะปล่อยให้ฟัง
พอยไม่ต่างกันไม่ต่างกันไม่ต่างกันไม่
ต่างกันร้องไงวะ
ของ Twenty Five Hours แต่มันร้องเป็นงู
รู้ไหม
ต่างกันไงวะเดี๋ยวมาร้องไงมาร้อง
งูงี้งูงางิดงิงมันงางามันเงี้ยงา เงินไม่งูงอก
งอก
งันง
งูงู
งูงี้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 งูงางงงงูงี้งางูงี้งูงี้งี้งูงูงูงี้งูงู
ตายแล้วเพื่อนกู ไปหมดแล้วอีเฟิร์สเด้อ
โอ้ย
ไปยังไปยัง
สามชาสามชาสามชา
เอาอีกเอาอีกเพลงให้ตายสิพับผ้าเร็ว
ให้ตาย
ไม่เคยดีดอ่ะ
ไม่เคยดีดหรอ
ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องดิเอาให้พลอยได้ลูกคอ
เพลงอะไรอ่ะ
ลูกคอไงที่กู้อ่ะ
โตตะระตะตะตะระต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 ะ
นี่เพลงนี้ภาพติดตางูงูไงงดงับงาจะอยู่ตรงนี้ไงงง ไงมันงงไง งงไงงันงี้ไงงับงา ก็งงงเงาไม่ ไง ไง ไงไงไง ไงไงงงไงงังงงไงงัง ไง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 นิดนึงเงียงเงอ
โอ้ตาย
เย้
แล้วพวกมึงก็ป่าร้องกันได้เนี่ย
มีเพลงไหมมีเพลงไหม
เอาเพลงไหมอันนี้ไงยากกว่าการที่จะกลับมา
งางวง
งานงางับมา
อะไรนะ
แงเงยงามงา ไงไงไงยังยังงงงักเยอะไอ้ยังไงเงยยกไง งูงายโยเง
มันถึงมัน
ยางไง ไง งาย
ไปร้องให้ใครฟังดิโห
มีเพลงไหมมีเพลงไหม
เดี๋ยว เอาเพลงอะไรเพลงอะไรมา
เพลงอะไรเพลงอะไร
กิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมนันทนาการนะ
ฝุ่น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 จังหวะงองู
งันง่าย
เอองามงวงักมันงานมันไปแล้วอ่ะ
เงย
มาหนึ่งสองสาม งำว่างักมันง่ายเมนหมุนแง่ ไอ้ไงยังวางไม่พอร้องเร็ว
ฮะ
กูว่าเดี๋ยวไปตีกัน
กันแล้ว
พอลองช้า
เออตีกันเลยตีต่อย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 เลยต่อยก่อนได้เปรียบต่อย
มันนี่นั่นนะเราเมย์ยังเว้ย
เอ้ยต่อยก่อนเลยเฮ้ยมันด่าอย่าไปยอมไม่ได้เลย
งำมันเอาไม่ลง
เอาหนึ่งสองสาม งำว่างักมันง่ายเมนหมุนไม่แย้วพอร้องเร็วๆนี่
ไม่จะเอามึงอะร้อง
ไงยังยังไปจากงานแล้ว แต่ชีวิตทำไม มันงานไง ยังไงยังไง ทำว่าอยากจะนอนไงนอนนิด
โจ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 
เออ
เอาใหม่เอาเพลงใหม่
เดี๋ยวทุกคนนี่แบบนึงมีคนบอกว่าเดี๋ยวไปฟังดีเจอาราวหน้าแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะฮะ
อะไรหน้า
คนแล้วเร็ว
ไปฟังปะพี่โน่นะ
ใช่แล้ว
ดูฮะคือ บรรยากาศภายใน game นะครับผม เราจะเห็นว่าเรามีการพักผ่อนนันทนาการหลังจากนั้นเราก็พาลูกลิงมาปล่อยในผับนะครับ เราจะเห็นลูกลิงเล่นอยู่ในผับนะ บรรยากาศภายในไทยมาตอนนี้แม่ เอาลิงมาปล่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนเอาลิงมาปล่อยสวนสัตว์ไงไม่รู้
เอาลิงมาปล่อย ลิงเจอเพื่อน อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
พอกลับเข้า
โอเคครับก็ ล่วงเลยเวลาไป7 นาทีแถม เฮ้ยอันนี้นี่ลง YouTube นะเนี่ย เฮ้ยลง YouTube มาเนี่ย โอ้ลูกคอมันดีจริงๆเลย
จะหูแดงเลยกูไม่เอาละเลิกเล่น
โอเคพอ
Let it go พี่ Let it go Let it go ใครร้องเป็นมั่งใครร้องเป็นมั่ง ใครร้องเป็นมั่งใครร้องเป็นมั่งใครร้องเป็นมั่ง
สงสัย เจโน่
อาจจะมี
ใครร้องเป็นมั่ง
เวอร์ชันอะไรนะ
ร้องเพลงอะไร
เวอร์ชัน
ธนาการ
งองึมเหงางิงงุ้งงั่ง
งองึมเหงางิงงุ้งงั่ง
เฮ้ยอย่าแค่ถูก
อะไรนะ
งองึมเหงางิงงุ้งงั่ง
ร้องเพลงอะไรนะ
Let it go
เงงิโก
เงงิงโง
งงงเงงิ
งงงงงงงิงโง เงงิงโง เงงิงโง งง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 
เฮ้ย
ฮะ
ปล่อยไม่ตรงจังหวะ
เออ
เอาใหม่
ปล่อยให้แม่งตีกันต่อแล้ว
เอาใหม่
ต่อยเลยต่อยต่อยจริงต้องต่อยแล้ว
ต่อยเลย
เออต่อย
ต่อยเลย
ต่อยเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดงัดหน้าก่อนเลยเปิด
ตึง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 
คลิปนี้8 นาทีกว่าไม่มีสาระเหี้ยเลย
ไปการหน้าท้องทำไม
ฮะ
หลุดไปการหน้าท้องลูก
เอาหลุด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กวุ่นวายไอ้เหี้ย
งงงงงง